มีการเปิดเผยว่าโรนัลโดเนี่ยปัดข้อเสนอทีมจากโมร็อกโกชวนลุยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโด CR7 ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากวีดัสคาซาบลังกานะครับทีมจากโมร็อกโกที่ได้ร่วมการแข่งขันสโมสรโลกไปอย่างเยือกเย็นหลังติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีม มีข่าวลือมากมายที่เชื่อมโยงกับคริสเตียโนโรนัลโดกับการย้ายไปยังทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายที่สุดนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากโรนัลโดยังคงอยู่กับอัลนาเซอร์ต่อไป ท่ามกลางข่าวลือกับอัลฮิลาลสโมสรร่วมลีกซาอุดิอาระเบียแล้วก็โบตาโฟโกนะครับจากบราซิลโรนัลโดยังตกเป็นข่าวกับวีดัสคาซาบลังกานะครับทีมจากโมร็อกโกอีกด้วยแต่ตัวแทนของโรนัลโดวัย 40 ปีปฏิเสธความคิดที่ย้ายไปยังวีดัสตามคำกล่าวของฮิชามไอเมนาประธานสโมสร ไอเมนาประธานสโมสรวีดัสเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดคงไม่ย้ายมาเพื่อเงินหรอกเขาไม่ต้องการมันหรอกนะ ผมไม่รู้ว่าข่าวลือนี้แพร่สะพัดไปได้อย่างไรแต่ใช่แล้วผมได้ติดต่อไปยังเพื่อนเอเย่นของเขาเมื่อประมาณ3เดือนครึ่งหรือ4เดือนก่อนโดยถามว่าโรนัลโดอยากเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกไหม เขาตอบว่าฟังนะผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ ประธานสโมสรของวีดัส สโมสรวีดัสนะครับคาซาบลังกานะครับได้เปิดเผยนะบอกว่าโรนัลโดเนี่ย ไม่ได้คิดถึงอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดแค่เรื่องเงินที่มานะครับเขามีเงินเยอะแล้วโรนัลโด ก็คือโดปัดข้อเสนอทีมจากโมร็อกโกอย่างวีดัสคาซาบลังกานะครับ